แบรนด์แล้วก็แบบบ้าน
อันดับแรกก็คือมีระบบของ CAP Plus เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นบริษัทใหญ่ เราก็เลยมั่นใจว่าเราเลือกสร้างกับ Landy Home น่าจะได้บ้านที่ถูกใจเรามากที่สุดค่ะ ก็ฝ่ายขายแนะนำด้วยแล้วก็แบบบ้านหลังนี้ก็สวย แล้วก็สามารถปรับแบบในฟังก์ชันที่เราต้องการได้อ๋อก็มีปรับในส่วนของตรงที่มันเป็นโรงรถเป็นห้องทำงานได้ ช่วยเพิ่มพื้นที่
ในการทำงาน
ในการทำงานให้เราได้อีก เพิ่มฟังก์ชันในตัวบ้านให้เราได้ ก็ดูแลต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็มีแบบบ้านให้เราดู
ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีแนะนำแล้วก็ เลือกแบบว่าเหมาะสมกับพื้นที่ที่เรามีอยู่ ค่ะ ก็ช่วยประสานงานกับช่างเป็นอย่างดีอะค่ะเวลาเราติดปัญหาหรือว่าต้องการปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยทางวิศวกรก็ได้ช่วยให้คำตอบเราแล้วก็ประสานงานกับช่างหน้างานให้เราอีกทีหนึ่งค่ะ ค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะเพราะว่าก็ได้แบบมาสวยแล้วก็เรียบร้อยค่ะ
ก็กรองอากาศ PM 2.5
ใช่ใช่เพราะช่วงนี้ฝุ่นเยอะก็คิดว่าระบบตัวนี้น่าจะมาช่วยให้เราเวลาที่เราแบบว่าทำงานอยู่ในห้องทำที่มีระบบนี้ก็น่าจะโอเคดีขึ้นแล้วก็ในส่วนของที่มันติดในห้องนอนก็น่าจะให้เราได้รับอากาศบริสุทธิ์มากขึ้น
ก็แนะนำให้ใช้ Landy Home ครับ
<laughs>
สร้างบ้านสร้างดีต้อง Landy Home ครับ
Landy Home สร้างบ้านสร้างดีต้อง Landy Home
Landy Home.